สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้จะมาดูเสียงสระเอะนะครับกับสระแอะนะครับเสียงอาจจะเป็นเอะกับแอะเรามาดูกันนะครับหลักเกณฑ์การทับศัพท์จากราชบัณฑิตยสถานนะครับปีพุทธศักราช 2553 ซึ่งมีอยู่ในเว็บไซต์ทั่วๆไป เรามาดูการออกเสียงเอะก่อนนะครับตัวเขียนก็คือเขียนเป็นตัวเอนะครับตัวเอ accent aigu ก็เป็นเสียงเอะในภาษาไทยเราใช้สระเอะนั่นเองนะสระเอนั่นเองแล้วก็เป็นเสียงเอะตัวอย่างเช่น la beauté นะครับที่แปลว่าความสวยความงามนั้น เราก็จะออกเสียงว่า la beauté นะครับสองพยางค์คือ beauté ทับศัพท์ว่า beauté ส่วนตัวเอแล้วก็มีพยัญชนะอยู่หน้าหลังเนี่ยเราก็ออกเสียงเอะเช่นคำว่า chanter นะครับ chanter ที่แปลว่าร้องเพลงนะครับที่แปลว่าร้องเพลงหรือคำว่า chez ครับหรือคำว่า clé นะครับที่แปลว่ากุญแจนะครับ pied ที่แปลว่าเท้านะครับ pied นะครับออกเสียงว่า pied ส่วนตัวต่อไปนะครับออกเสียงว่า dessin นะครับ dessin ที่แปลว่าภาพวาด แล้วก็ le นะครับหรือจะออกเสียงว่า le นะครับ le ต่อไป money นะครับ money อันนี้คือเสียงเอะนะครับต่อไปจะเป็นเสียงแอะถ้าตามด้วยพยัญชนะอโฆษะพยัญชนะอโฆษะเนี่ยเราก็จะเรียกว่า la consonne non voicée ก็คือเปล่งออกมาแล้วเสียงมันไม่สั่นหรือเสียงไม่ก้องนะครับเราเรียกว่า la consonne non voicée นะครับตัวอักษรไทยก็เสียงแอะนะครับก็มีรูปเขียนก็เป็นตัวเอเหมือนเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า sceptique นะ sceptique หรือคำว่า mad mad หรือเสียงตัวเอ accent circonflexe นะครับก็จะตัวอย่างเช่นคำว่า at at ที่เป็นคำกริยาแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ at เราก็จะถ่ายทอดเสียงว่า at ก็คือ at นะครับตัวต่อไปนะครับออกเสียง at เช่นคำว่า mass นะ mass แล้วก็ออกเสียงว่า mass หรือต่อไปนะครับที่แปลว่าหัวหน้าเนี่ยเราก็ออกเสียงว่า chef นะฮะ chef chef ต่อไปนะครับเสียง e accent grave นะครับเช่นคำว่า sèche sèche ที่แปลว่าแห้งแล้งนะ sèche หรือแปลว่าแห้งนั่นเองต่อไปเสียงแอะเหมือนกันเมื่อพยางค์เป็นพยางค์เปิดก็คือไม่ลงท้ายด้วยเสียงพยัญชนะหรือจะตามด้วยพยัญชนะโฆษะนะครับก็คือพยัญชนะเสียงก้องตัวอย่างภาษาไทยก็ออกเสียงแอะเช่นตัว re นะครับ re รวมกันเนี่ยรูปเขียนจะมีสระสองตัวแต่ว่ารูปเสียงนั้นจะเป็นเสียงแอะนะครับเป็นเสียงแอะตัวเดียวนะครับเช่นตัวนี้นะฮะมีเขียน4ตัวเนี่ยเวลาออกเสียงว่า add add แปลว่าช่วยเหลือนะครับ add ช่วยเหลือหรือรูป re นะครับ re เช่นคำว่า crack นะครับก็คือ ค่ะเสียงว่าค่ะครับ หรือคำว่าแม่ ที่แปลว่าแต่เนี่ย เราก็ออกเสียงว่าแม่ แล้วก็คำว่าแฟครับ แฟ สังเกตนะครับก็จะออกเสียงจะรูปเขียนกับรูปเสียงจะไม่เหมือนกันเลย คือหมายความว่าจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ออกเสียงว่าแฟบ แฟบ หรือตัวต่อไปนะฮะ แฟบแฟที่แปลว่าทำนะครับจะออกเสียงว่าแฟ ต่อไปนะครับ รูปตัวเออนะครับอยู่ข้างหน้า แต่ตามด้วยพยัญชนะเนี่ยก็จะออกเสียงเป็นตัวแอะเหมือนกัน เช่นคำว่า L นะฮะ L เราก็จะได้ว่า L นะครับ หรือจะเป็น accent circonflexe คำว่าพ่อเนี่ยเราก็จะเจอคำว่า père ครับ père ที่แปลว่าพ่อนะครับ หรือคำว่าตัวอย่างคำว่า mère ที่แปลว่าแม่ก็ได้นะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เราก็จะได้คำว่า mère นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคำว่า mère แล้วก็แปลว่าแม่นั่นเองนะฮะ เราก็จะได้คำว่า mère นะครับ ที่แปลว่าแม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นหมอม้าแล้วกันนะครับ แม่ แม่ ต่อไปรูปตัวเออ accent circonflexe ครับ accent circonflexe ก็จะ ออกเสียงแอนะครับ เช่นคำว่า fève ครับ เราก็จะออกเสียงว่า fève นะ fève หรือ ตัวเออ เป็น tréma อยู่ข้างบนนะครับ มี tréma มี2จุดอยู่ข้างบนเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเราก็จะออกเสียง ว่าเป็น Noël นอแล้วก็ L แปลว่าวันคริสต์มาสนะ Noël หรือตัวนี้นะครับเป็นชื่อคนเนี่ย เราก็จะออกเสียงเป็น Joël Joël อีกตัวหนึ่งคือ e นะครับ เช่นคำว่า sac นะเราก็จะออกเสียงว่า sac เป็นข้าวชนิดหนึ่งนะฮะ sac ต่อไปหรือคำว่า16เนี่ยก็คือ seize เสียงว่า seize ก็คือ seize อันนี้ก็คือ seize seize หรือหิมะเนี่ยเราก็จะออกเสียงว่ายังไงครับ ออกเสียงว่า neige neige แปลว่า หิมะนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเราในเสียงเอกกับเสียงแอะในวันนี้นะครับ